เจ็ดเดือนมานี้เนี่ยเราแจกยาไปกว่า สองแสนสามหมื่น เม็ดแล้วนะครับ ก็เป็นการทำโครงการดูแลผู้ป่วยโรคเข่าฟรี แล้วก็เรื่องโรคที่เกี่ยวกับปวดหลัง แล้วก็โรคตา เราก็ทำกันมา ยี่สิบ ครั้งแล้ว แล้วก็มีคนไข้ที่ดีขึ้น แล้วก็มารีวิวให้เราด้วยนะ การเตรียมตัวของการออกหน่วยเนี่ยก็ไม่ไม่ใช่ว่าง่ายเนาะ นี่ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟัง ทั้งเตรียมคน เตรียมกำลังทรัพย์ เตรียมเรื่องของตัวระบบต่างๆ ที่เราจะต้องมีกระบวนการว่าเออเราจะคัดกรองคนไข้ยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนไข้เข้ามาถามเนาะ มันก็เป็นในคล้ายเรื่องตลกขบขันนะ เขาก็แซวหมอว่า เอ้ย หมอเนี่ยจัดมาเนี่ย ตรงเนี้ยเออดูแลคนไข้วันละร้อยเนี่ย มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เขาก็ถามเรามา <laughs> เราก็แบบเออแอบขำในใจนิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆก็จะบอกว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าจะมีก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ อิทธิพลที่สุดแล้ว แล้วก็หมอในคลินิกเนี่ยก็อิทธิพลที่สุดแล้วนะครับ มีแต่ทำกันตรงนี้รวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาช่วยกันน่ะ บิวจนมันออกมาเป็นงานออกหน่วยที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็มีแต่ passion ที่เอาอุดมการณ์ในการที่อยากจะดูแลคนไข้เนี่ยมาทำทั้งนั้นแหละนะครับ นี่คืออิทธิพลที่ที่เราทำเรามีจริงๆ ก็จากการทำออกหน่วยทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราทำมาเราก็ยังคงทำต่อไปเนาะไม่ว่าจะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ครั้งไม่ว่าวันข้างหน้ายาให้เราจะแจกจะเป็นล้านเม็ดนะครับแต่ว่าความฝันมันยังคงเหมือนเดิม ผมก็ฝันเนี่ยจะเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยคนจะมาเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทย เห็นคุณค่าของการแพทย์แผนไทย แล้วเรามาช่วยกันมาร่วมมือกันเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทย ขอบคุณครับ